ก่อนที่คิมแซรอนจะจบชีวิต เธอมีหนี้สินมหาศาล เขาเรียกว่าแบกไว้จนหนักเลยทีเดียว ทุกคนอยู่กับ Apinews ค่ะ วันนี้จะมาเล่าย่อๆให้ฟังนะคะ ว่าจริงๆแล้วคิมแซรอนเนี่ย ก่อนที่เธอจะตัดสินใจจบชีวิต แล้วก็เจอปัญหาครั้งหนักสุดก็คือเมาแล้วขับนะคะ จริงๆในครอบครัวของเธอเนี่ยมีปัญหาหนี้สินอยู่แล้วเกี่ยวกับการทำธุรกิจ แล้วมันเจ๊งมันพังนี่แหละค่ะ ธุรกิจครอบครัวอย่างหนึ่งที่สำคัญเลย แล้วก็ลงทุนไปหนักมากก็คือร้านอาหารนั่นเองนะคะ ไม่สามารถรั้งไว้ได้ทำให้คุณพ่อของเธอเนี่ยกลายเป็นบุคคลล้มละลายด้วย ซึ่งคิมแซรอนเนี่ยก็กลายเป็นเขาเรียกว่าเสาหลักของครอบครัวเนาะซึ่งมีรายได้จากงานบันเทิงก็เข้ามาเกื้อกูลตรงนี้ จนกระทั่งเธอมามีปัญหาส่วนตัวของตัวเอง จากเคสเมาแล้วขับอีกนะคะ หลังจากนั้นก็มีเรื่องราวมากมายทำให้มีหนี้ก้อนโตทิ้งเอาไว้ จากกรณีของคุณพ่อเนี่ยทำให้มีหนี้อีกกว่า 20 เจ้าเลยนะคะ ที่คอยตามทวงกันอยู่เนาะก็อาจจะมีการอลุ่มอล่วยผ่อนจ่ายอะไรกันไปก็ว่ากันนะคะ แต่พอมาบวกกับกรณีเมาแล้วขับ และโดนเรียกค่าเสียหายค่าปรับอะไรอีก เลยกลายเป็นหนักมากนะคะ อยากจะรู้รายละเอียดลึกๆนะคะว่าสรุปแล้วเธอเนี่ยเจอหนี้สินแล้วก็ตัวเลขที่เป็นหนี้ที่แท้จริงเนี่ยเท่าไหร่กันแน่ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะคะ ติดตามได้ใน YouTube Apinews ต่อเลยค่ะ